ห้า วิธีรู้เท่าทันอารมณ์ของ I N F J สำหรับใครที่เป็น Type I N F J นะคะ แล้วมีภาวะความรู้สึกไม่มั่นคง หรือว่ารู้สึกอ่อนไหวมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เต้ยจะมาแชร์วิธีที่จะทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ของเราสำหรับคนที่เป็น I N F J นั่นเองนะคะ ถามว่ามันช่วยเรื่องอะไรนะ ก็สำหรับคนที่รู้สึกลึกแล้วก็รักแรงอย่าง I N F J เนี่ย การรู้เท่าทันอารมณ์เนี่ยจะช่วยให้เรามีสติมากขึ้น แล้วก็สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้มากขึ้น ลดความวิตกกังวล ลดความเครียด ที่มันยังไม่เกิดขึ้นได้ในอนาคต สำหรับ I N F J การรู้เท่าทันอารมณ์ไม่ใช่แค่รู้ว่ากำลังรู้สึกอะไร แต่คือการเข้าใจว่าอารมณ์เหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นจากตัวเรานั้น มันมาจากไหน จะจัดการกับมันยังไง โดยที่ไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่นข้อที่หนึ่ง สังเกตความรู้สึกก่อนตีความ I N F J นะคะ มักจะวิเคราะห์ทุกอย่างลึกมากจนเผลอคิดแทนอารมณ์ อย่างเช่น ฉันรู้สึกเศร้า เพราะว่าฉันไม่ดีพอ ให้ลองเปลี่ยนเป็น ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ไม่ต้องรีบหาสาเหตุก็ได้ แค่รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรก็พอแล้วในตอนนั้น นี่คือการฝึก awareness ก่อน analysis นะคะ สอง เขียนอารมณ์แบบรายวัน ลงในสมุดบันทึกหรือมือถือ I N F J จะเข้าใจตัวเองได้ดีที่สุดผ่านคำพูดที่เขียนออกมา ลองใช้บันทึกง่ายๆนะคะ เช่น วันนี้ฉันรู้สึกสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์ของฉันคือ ฉันต้องการอะไรจริงๆนะในตอนนี้ เขียนแค่วันละสามนาที สามข้อนี้ จะช่วยให้เราเห็นแพทเทิร์นของอารมณ์ของตัวเราเอง เช่น ฉันเหนื่อยทุกครั้งที่ต้องทำให้คนอื่นพอใจ สาม ใช้เวลาเงียบเพื่อรีเซ็ตจิตใจ I N F J ต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อประมวลอารมณ์มากกว่าคนทั่วไป ลองตั้งเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวัน โดยไม่เปิดเพลง ไม่ดูมือถือ อยู่กับตัวเองแบบจริงๆ และตอนนั้นความรู้สึกที่แท้จริงของเราจะค่อยๆลอยขึ้นมาเอง สี่ แยกอารมณ์ของตัวเองและคนอื่น I N F J ค่อนข้างมี empathy ที่สูงมากๆ จนบางครั้งก็เผลอรับพลังงานของคนอื่นเข้ามาในตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว ก่อนจะรู้สึกอะไรแรงๆนะคะ หรือว่าไปโกรธแทนคนอื่นเนี่ย ให้ถามตัวเองก่อนว่า นี่คือความรู้สึกของฉัน หรือความรู้สึกของเขา คำถามนี้จะช่วยดึงให้ I N F J กลับมาที่ตัวเองอีกครั้ง ห้า ใช้การสะท้อน reflection แทนการกดอารมณ์ เมื่อรู้สึกเศร้า เหงา หรือว่าโกรธ อย่ารีบผลักมันออกมา แต่ให้พูดกับมันอย่างอ่อนโยน เช่น ฉันเข้าใจนะที่เธอรู้สึกแบบนี้ มันเหนื่อยจริงๆ สิ่งนี้ช่วยเปลี่ยนอารมณ์จากภาระเป็นข้อมูลทางใจ และนี่ก็เป็น ห้า วิธีที่จะช่วยให้ I N F J อย่างเรานะคะ รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเราเอง และจะลดการทำร้ายจิตใจตัวเอง และทำร้ายผู้อื่นด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่กระตุ้นให้เรารู้สึกแบบนี้ หรือยังไม่รู้จักตัวเองดีพอนะคะ ก็ลองเอา ห้า วิธีนี้ไปใช้นะคะ แล้วจะทำให้เราสามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ